สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่นะครับ ของวันที่ 23 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงนะครับ สำหรับลาว VIP นี่ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ เลขจากประเทศลาวนะ จะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวัน 3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกัน นะครับวันนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้เข้านะครับเข้านะให้6 7 8นะ เน้นที่6กับ7มา7เลย71ด้วย ตัวเน้นด้วย71นะครับให้61 71 62 72ก็มา71นะครับไม่ต้องกลับเลยนะเมื่อวานนี้เนาะ ก็อยู่ที่โชคที่ดวงแต่ละคนมากกว่าล่ะไม่ได้อยู่ที่อาจารย์ให้แม่นไม่แม่นหรอก อยู่ที่แต่ดวงแต่ละคนมันจังหวะ ด้วย ตัวเลขเวลานั้น 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยมันเป็น เลขของลัคนาลักอะไรในจำนวนดวงเลขนี่แหละมันมาตรงกันพอดีนะครับประมาณนี้ครับ มันก็เลยทำให้คนที่โชคดีช่วงนั้นโชคดีไปนะครับก็คือมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็คือเงินเงินเงินนั่นแหละ ดีที่สุดเนาะ บางคนก็เงินก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีในชีวิตนะ เช่น บางคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินเป็นล้านล้านหลายล้าน พอเงินมาแล้วมันทำไมถึงมีแต่ความทุกข์ล่ะคราวนี้ ทำไมมีแต่เรื่องแต่ราว เข้ามา เรื่องราวที่เข้ามาก็คือเงินไม่สามารถที่จะแก้ไขให้ได้ปัญหานั้นนะ ประมาณนี้มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเยอะแยะเนาะ แต่ก็ยังดีอาจารย์ว่า <laughs> ขอให้มีเงินเถอะ <laughs> เจอปัญหาอะไรอะไรก็ น้อมรับหมดนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวจะค่อยๆเย็นๆทยอยแก้สาธุขอให้มีเงิน หลายๆล้านเข้ามาเถอะนะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยนะครับ ขอให้ลองดูนะลองมีเงินล้านล้านหลายๆล้านเข้ามาในชีวิตและชีวิตจะเป็นยังไงนะ ทุกขลาภหรือสุขลาภครับมาจูกันไปนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับคราวนี้เนาะ เด่นนะครับ เด่นนะวันนี้เด่นนะ3 4 5นะครับ3 4 5นะครับ เน้นที่เน้นที่3นะครับ กับ4นะครับ รอง5นะ3 4 5อันนี้เอา3ก่อน3 6 6 3 4เอา4 6 6 4 3 7 7 3 4 7 7 4 3 8 8 3 4 8 8 4ครับ4 8 8 4นะครับ3 9 9 3 4 9 9 4นะครับ ส่วนตัววินนะครับวินก็3 4 7 8 9 0นะครับ วินนะอันนี้นะ3 4 7 8 9 0นะครับ เราก็มาวิเคราะห์กันนะครับคราวนี้นะ3 4 5นะครับ เน้นที่3นะ ส่วน4กับ5เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนชุด อันนี้เขาเรียกชุดเจาะนะครับชุดเจาะนะ3 6 6 3 4 6 6 4 3 7 7 3 4 7 7 4 3 8 8 3 4 8 8 4 3 9 9 3 4 9 9 4อันนี้ก็คือชุดวินนะครับชุดวินนะครับชุดวินนะครับตามนี้นะครับ ส่วน ตัวเน้นในตัวรูดนะก็ขอเลือกที่3นะครับ4นะครับ ส่วนตัวรอง5ใครชอบก็จัดไปนะครับอย่าลืมท่องไว้นะตัวรองมันชอบ สอเสือ พูดง่ายๆชอบเสือกอ่ะ ไม่ให้มาก็ยังมาอยู่นั่นแหละ นี่3นะครับ ครับ ตามนี้นะครับ เราก็มาดูตัว เจาะที่คราวนี้เน้นที่ตัวไหน พอเน้นที่8กับ9นะครับ8กับ9นะครับ8กับ9 3 8 4 8 3 9 4 9นะครับ วันนี้จะมาอีกไหมก็มาดูกันคล้ายๆกับ8กับ9จับคู่กับ3 4 5นะครับ3 4 5นะครับมันจะเท่ากับอะไรก็จัดไปนะครับตามนี้นะ ครับตามนี้เลยครับ สำหรับชุดเจาะนะ ส่วนตัวรูดก็ ขอเป็นที่3นะครับ กับ4นะ ส่วนตัวรองก็คือ5นะครับจัดไปตามนี้นะครับ ลาว VIP นะครับ เรียบร้อยจบข่าว ครับ ตามนี้เลยนะครับลาว VIP ครับ ให้จดให้เวลาจดนะ เอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับแล้วก็จดเอานะครับ ครับตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน เฮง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 โชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ